ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดประจำวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจากเวทีมวยจิตเมืองนนท์ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยขึ้นทางช่อง YouTube ก่อนมวยชกนั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะเพราะว่าต้องบอกกันทุกครั้งเลยนะมวยผิดนี่วิจารณ์มวยผิดนี่โดนด่าตลอดเลยนะครับนะแต่ก็ต้องบอกกันว่ามวยผิดก็ไม่ควรที่จะมาด่าผมนะครับนะเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะผมเองไม่ใช่เทวดานะครับที่จะไม่มีใครเป็นเทวดาทั้งนั้นนะครับนะไม่มีใครที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกแม่นเป๊ะทุกคู่นะแต่ผมเองก็พยายามที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์วิเคราะห์เพื่อที่จะให้มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับ ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ต้อง add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การการันตีในเรื่องของความแม่นยำการันตีในเรื่องของความยุติธรรมการันตีในเรื่องของความรวดเร็วและก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณพักพักยกเจ็ดเจ็ดไว้ เป็นอย่างมากด้วยนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่มีพักยกเจ็ดเจ็ดนี่จะไม่มีผมก็จะไม่มีผมมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยให้ท่านฟังกันนะครับนะเพราะว่าพักยกเจ็ดเจ็ดนั้นเขาจ้างผมให้วิเคราะห์มวยให้กับทุกท่านฟังทาง YouTube นั่นเองนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดครับนะถ้าผมชี้ตัวรุ่นตัวเชียวหรือว่าทำใบเขียวออกมาก่อนมวยชกชนะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็รับทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับมวยผิดก็ไม่เคยบ่นสักคำนะครับส่วนท่านอื่นที่เข้ามาฟังมวยผิดนี่บ่นกันเยอะนะแต่ว่า คนที่ไม่บ่นก็ก็ก็มีครับนะคืออยู่วงการนี้ก็ต้องยอมรับได้ครับนะมวยผิดมวยถูกนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับเดินเข้าตู้และคิดว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็ทำการบ้านวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกเป็นอย่างดีมีข้อมูลนักมวยทุกคู่นะครับไป ก่อนมวยชกนะครับนะไปนำเสนอสมาชิกให้ข้อมูลให้ความรู้กับสมาชิกนะก็มวยหูผมภาคคนเดียวครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สัปเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ สัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาท ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทนะครับ รายเสียงก็มีสองราคาครับรายเสียง ฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่ก็เดือนละ สี่ร้อยบาทแล้วก็ฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ความไวระดับ ห้าจี เป็นรองมวยเล็กน้อย ก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับนะทั้งมวยทั้งมวยหูแล้วก็กลุ่มรายเสียงนี่จะมีใบเขียวให้ตลอดนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการใบเขียวก็เดือนละสามร้อยบาทต้องการสมัครสมาชิกแบบไหนอย่างไรก็สามารถส่งผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก ได้ ตลอดเวลานะครับนะ <coughs> ซึ่งผมเองก็จะลง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ที่ใต้คลิปทุกคลิปทุกครั้งนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับการทำงานที่จริงจังและก็จริงใจกับทุกท่านนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโดยเฉพาะวันอาทิตย์นะครับฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดเชื่อว่าจะ สร้างประโยชน์ให้กับทุกท่านนำไปต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสัตว์ดาวทองน้อยสี่มุมเมืองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมโหดดาบรันสารคามมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสะเดาสะเดาทองน้อยสี่มุมเมืองปัจจุบันอายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนจากเพชรบูรณ์เวทน้ำหนักที่ชกประจำก็หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่านั้นนี้นะครับนะ แล้วก็เคยชกที่เวทีเมืองกรุงมาแล้วห้าครั้งเคยชนะน็อกชกหาสองครั้ง แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน การชกในเวทีเมืองกรุงทั้งห้าครั้งก็เป็นการชนะทั้งห้าครั้งด้วยก็ถือว่าห้าครั้งชนะรวดทั้งเองนะครับนะ นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะ ดูว่าจะได้ลอยนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บคันวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกก็ดูออกอันตรายครับติดได้ตั้งแต่ตั้งแต่จังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักลำเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน ดูว่าฝีมือฝีมือมวยวงนอกนี่จะดีกว่าทางด้านของคู่ชกแล้วก็อาวุธนี่จะมากมายหลากหลายกว่าแล้วก็ลักษณะการยืนมวยนี่จะมั่นคงนะการมวยนี่จะสุขุมรัดกุมด้วยนะครับนะก็ถือว่าอนาคตน่าจะเป็นมวยเอกได้เลยครับสำหรับทางด้านของสะเดาทองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมโหดดาบรันสารคามก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเป็นรองเล็กน้อยอาจจะสักลายเต็มตัวนะก็ถือว่าเป็นการชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับนะ ทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในรวบได้เก็บกันวุฒิทำเก็บกันอาวุธของคู่ชกนี่ดูว่าจะเป็นรองอาวุธมวยนี่จะมีน้อยกว่า อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่เป็นรองนะครับหมัดศอกนี่ออกพอใช้ได้ถีบได้ทั้งท่าทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะวุฒช้ากว่าและก็เหลี่ยมตัวนี่จะเป็นรองนะครับหน้าวงนอกนี่จะเป็นรองชัดเจน ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวช้ากว่าด้วยนะครับนะก็มีล็อกคอกดคอคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้เก่งเลยแต่ว่ายังไม่ค่อยมีขวางหน้านะครับนะโดนหมัดโดนศอกก็มีออกอาการวูบวับเรรวนชวนเสียวไส้นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านจอมโหดดาบรันสารคามก็ชกเวทีเมืองกรุงมาสองครั้งเคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งและก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งก็คือพูดง่ายๆว่าชกเมืองกรุงสองครั้ง แพ้ทั้งสองครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกหกวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ก็เป็นทางด้านของสะเดาทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ มาเจอกันใหม่นัดนี้ผมอ่านว่าทางด้านของสะเดาทองนั้นถือว่าเก่งใช้ได้แล้วนะครับนะแล้วก็สถิติก็ถือว่ากำลังสดกำลังสวยเชื่อว่าน่าจะเอาชนะไปได้ ในนัดนี้ย้ำแค้นอีกครั้งให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของสะเดาทองน้อยสี่เมืองเมืองนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงโชคชัยชาญสมงคลการช่างพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์ก่อเกียรติวินัยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกแข่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านโชคชัยชาญอายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนจากกาฬสินธุ์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบครั้งเคยชนะน็อกหนึ่งครั้งและก็เคยแพ้น็อกที่เวทีเมืองกรุงนั้นสองครั้งนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์เกียรติวินัย เพชรรุ่งโรจน์เกียรติวินัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะดูว่าจะใกล้เคียงกันทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรรุ่งโรจน์เกียรติวินัยปัจจุบันอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากันนะจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพชรน้ำหนักที่ชกอยู่ก็ใกล้เคียงกันครับหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วหกครั้งเคยชนะน็อกชก เคยชนะน็อกชกสามครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็เคยเสมอกันมานะครับนะก็เคยเสมอกันมาต้นๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงนี่ออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็ปลายๆนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ไล่ขึ้นมาแต่ว่าดูว่าไล่ไม่ทันนะครับไล่ไม่ทันกรรมการก็เลยให้เสมอกันไปนะครับนะเกมการชกในวันนั้นนี่ ผมดูว่าทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ต้นๆนี่จะแพ้ลูกจุกจิกนะอาจจะแพ้ในเรื่องของสมองมวยนะครับแล้วก็จะแพ้ในเรื่องของทรงมวย นะครับนะแต่ว่าได้ลูกได้ลูกขยันได้ลูกเดินชนนะครับได้ลูกความขยันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เจอกันใหม่ก็ของคู่ขี้สูสีทางมวยนี่ทางด้านโชคชัยชาญจะต้องต้องออกนำก่อนเพราะว่าฝีมือวงนอกเหนือกว่าส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะไล่ทันหรือไม่ก็ต้องคอยลุ้นคอยเชียร์กันนะครับนะผมดูว่าเข้าแดงก่อนมีโอกาสมีราคาออกนำสี่ห้าหนึ่งให้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของฝ่ายแดงโชคชัยชาญสมงคลการช่างมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ได้สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้เห็นว่า ต้นๆนั้นทางด้านของโชคนำชัยนั้นชกเป็นพระเอกสามยกเลยนะแต่ว่าปลายๆถ้าเกิดว่าถอยมากก็มีโอกาสพลิกแพ้ได้เช่นกันนะครับนะมวยคู่นี้ขึ้นไปใส่ไปที่โชคชัยชาญมีราคาดีๆสี่ห้าหนึ่งออกตัวซื้อขายบางทุนไปลุ้นทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์ให้พลิกให้ได้เพื่อที่เราจะได้มากกว่าเดิมนะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่พลิกเราก็รับทานสองข้างอยู่ดีเพราะว่าเราเข้าโชคชัยชาญตั้งแต่มวยขึ้นเวทีแล้วนั่นเองนะครับ ชี้ตัวชอบคนชกก็ยังชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของโชคชัยชาญสมงคลการช่างนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างธนพแดงขุนศึกเพชรยินดีคาดามี่พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชรันดาบรันสารคามมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงชรันก็ทางด้านฝ่ายแดงขุนศึกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในแข่งกว่าวงนอกเล็กน้อยข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านขุนศึกนี่ก็ปัจจุบันอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากจังหวัด สุรินทร์เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ชกเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบห้าครั้งเคยชนะน็อกผู้ชกในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งและก็เคยแพ้น็อกสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สองมากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชรันดาบรันสารคามอาจจะชกที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ก็คือได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับแล้วเป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอก ชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่ไม่ค่อยเดินมวยนะครับชกตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกมากกว่าเดินมวยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านชรันในปัจจุบันอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนจากกาฬสินธุ์เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยสิบสี่นัดนี้ก็เพิ่มเวทขึ้นมาหนึ่งปอนด์ชกเมืองกรุงมาแล้วสิบสองครั้งเคยชนะน็อกผู้ชกหนึ่งครั้งและก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้นี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่อาจจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยและก็เป็นมวยของคนจัดด้วยนะครับนะยังไงมวยขึ้นเวทีก็เข้าไปได้ก่อนเลยนะครับนะมีราคาสี่ห้าหนึ่งก็สามารถซื้อขายตัวบรรทุนได้นะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของขุนศึกเพชรยินดีคาดามี่มีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เพชรวังหินเพชรวังหิน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด นะครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ชายแก่นนครชายมีนบุรีนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรวังหินก็เป็นมวยมาแทนนะครับนะเป็นมวยมาแทนก็ ก็เป็นมวยขวานะครับนะเป็นมวยขวารูปร่างนี่ดูว่าจะสุดูว่านี่ดูว่าจะเล็กกว่านะเพราะว่าชกเวทเล็กกว่านะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นแต่ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ เป็นมวยมาเสริมแทนรู้ตัวเมื่อวันพุธนะครับนะรู้ตัววันพุธเพราะว่า จะชกปกติจะชกเวทเล็กกว่าอยู่ประมาณถึง ห้าหก ปอนด์เลยนะ ในชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ก็ถือว่าเสียเปรียบมากๆนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก่นนครชายมินบุรีซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการก็เป็นมวยขวานะครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวใหญ่กว่านะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในรวบได้เก็บกันว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านแก่นนครชายมินบุรีอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซน จากขอนแก่นนะเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะนัดที่ชกหนึ่งร้อยสามสิบสองชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบห้าครั้งนะเคยชนะน็อกยกหนึ่งครั้งในยกที่สามและก็เคยแพ้น็อกสามครั้งในยกที่สามยกที่สี่นะครับนะยังไงนี่มวยคู่นี้นี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะชกเวทใหญ่กว่าหลายปอนด์นะครับนะแล้วก็เป็นมวยตัวยืนในรายการเชื่อว่าต้นๆน่าจะออกนำก่อนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะเพราะว่ากระดูกบนมวยการผ่านมวยนั้นจะเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงแต่ตัวใหญ่ยังไงก็ได้เปรียบนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของแก่นนครชายมินบุรีมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถึงแม้ว่าจะเป็นมวยตัวยืนนะครับนะเพราะว่าทางด้านของเพชรบางหินนั้นฝีมือมวยนั้นดีกว่าเพียงแต่ว่ามาแทนและก็ตัวเล็กกว่าชกเวทเล็กกว่านะครับนาชิตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านแก่นนครชายบุรีถ้ามีราคาดีๆก็ต้องออกตัวกันด้วยนะครับ คู่ที่ห้าครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในนัดนี้ซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะเป็นการพบกันระหว่างธนกรแดงมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เข็มกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในผมดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆนี่ก็ดูว่าจะเหนือกว่าเล็กน้อย การผ่านมวยอะไรต่างๆนี่ดูว่าจะดีกว่าข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านมังกรเพชรอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากยโสธรเวทน้ำหนักชกประจำก็หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้านาทีมาแทนชกหนึ่งร้อยสิบนะครับนะชกมากรุงสิบห้าครั้งชนะน็อกชกสองครั้งยกที่สองยกที่สามแล้วก็เคยแพ้น็อกสองครั้ง ในยกที่สามยกที่สี่นะแพ้น็อกยกที่สามนี่แพ้แตกแพ้น็อกยกที่สี่นี่แพ้แม็กแพ้หมัดนะโดนต่อยท้องนะครับนะโดนด่วนต่อยลำตัวทิ้งตัวนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรธันวานี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เข็มกันว่าทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะดูว่าเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นรองบารมีบารมีชื่อเสียงมวยนี่จะเป็นรองนะครับนะคงจะโดนกดแขนไล่แขนนี่น่าจะขึ้นขอยากครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรธันวาอายุยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนจากพังงาเวทน้ำหนักชกประจำก็ร้อยเก้าร้อยสิบชกมากรุงสิบห้าครั้งเท่ากันนะชนะน็อกคุณชกสามครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งและก็ชนะมาห้าไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับเมื่อคู่นี้ก็ขึ้นไปก็ใส่ไปที่ด้านของมังกรเพชรได้ก่อนนะครับนะเพราะว่าฝีมือมวยวงนอกเหนือกว่า ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเข่าในกว่าจะขึ้นคอได้ผมดูว่าลำบากนะเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงนั้นเป็นมวยที่กดแขนคู่ชกไม่ขึ้นคอนั้นเก่งมากนะครับนะน้ำเงินนี่อาจจะมีลูกตั้งแขนยัดไส้ได้แต่ว่าเมื่อขึ้นคอไม่ได้นี่ผมดูว่าทรงมวยนั้นไม่สวยแน่นอนนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของมังกรเพชรมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการ มวยเด็ดสังเวียนสังเวียนเดือดนะวันเสาร์ช่องสุดท้ายนะครับนะชกกันห้าคู่ผมเองก็พากในเวทีกับสมาชิกทั้งห้าคู่เช่นกันนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ